นิทานเรื่อง ชาวประมงกับปลาใหญ่ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ริมแม่น้ำ มีชาวประมงหนุ่มคนหนึ่ง เขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายด้วยการจับปลาเพื่อเลี้ยงชีพและเลี้ยงครอบครัว วันหนึ่งชาวประมงออกเรือไปตามปกติเพื่อตกปลาในแม่น้ำใกล้หมู่บ้าน วันนั้นเป็นวันที่แสนจะร้อนและเงียบสงบ ชาวประมงหนุ่มรู้สึกว่าวันนี้อาจจะเป็นวันที่โชคดีของเขา เขาเหวี่ยงตาข่ายออกไปในน้ำและรอคอยอย่างอดทน เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่นาน เขารู้สึกถึงแรงดึงที่แข็งแกร่งจากตาข่ายชาวประมงรีบดึงตาข่ายขึ้นมา และเห็นว่ามีปลาตัวใหญ่ติดอยู่ในตาข่าย ปลาตัวนั้นเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดที่เขาเคยเห็น มันดิ้นรนอย่างแรงเพื่อพยายามหลุดออกจากตาข่าย ชาวประมงหนุ่มดีใจมาก คิดว่าปลาตัวนี้คงจะขายได้ราคาดีและช่วยให้ครอบครัวของเขาอยู่ดีกินดีไปได้หลายวัน ขณะที่เขากำลังจะเอาปลาขึ้นเรือปลาตัวนั้นก็พูดออกมา ข้าเป็นปลาใหญ่และมีค่ามากหากเจ้าปล่อยข้าไป ข้าจะให้คำสัญญาว่าจะนำพาเจ้ามายังที่ที่มีปลาเยอะมาก เจ้าจะสามารถจับปลาได้มากมายทุกวัน ชาวประมงหนุ่มตกใจมากที่ได้ยินปลาพูดได้ แต่เขาก็เริ่มคิดถึงข้อเสนอนั้น หากปลาตัวนี้พูดจริง เขาอาจจะไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป และสามารถจับปลาได้มากมายทุกวัน ชาวประมงหนุ่มตัดสินใจปล่อยปลาตัวนั้นไป ข้าเชื่อเจ้าข้าจะปล่อยเจ้า แต่เจ้าต้องทำตามสัญญาของเจ้า ปลาตัวใหญ่ว่ายน้ำหายไปในแม่น้ำ ชาวประมงหนุ่มก็เฝ้ารอคอย แต่หลายวันผ่านไปเขาก็ไม่ได้เห็นปลาตัวนั้นกลับมา ชาวประมงหนุ่มเริ่มรู้สึกผิดหวังและคิดว่าเขาอาจถูกหลอก วันหนึ่งขณะที่ชาวประมงหนุ่มกำลังออกเรือไปตามปกติ เขาเห็นปลาตัวใหญ่ตัวนั้นอีกครั้ง มันว่ายเข้ามาหาเขาและพูดว่า ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้ารอ ข้าได้เตรียมที่สำหรับเจ้าแล้วตามข้ามา ชาวประมงหนุ่มตามปลาตัวนั้นไปยังที่ที่แม่น้ำลึกและกว้างมาก เขาเห็นปลาจำนวนมากที่ว่ายอยู่ในน้ำ ชาวประมงหนุ่มดีใจมาก เขาเหวี่ยงตาข่ายลงไปและจับปลาได้มากมายทุกครั้งที่เขามาในที่นี้ จากวันนั้นชีวิตของชาวประมงหนุ่มก็เปลี่ยนไป เขาสามารถจับปลาได้มากมายทุกวันและมีชีวิตที่สุขสบาย เขารู้สึกขอบคุณปลาตัวใหญ่นั้นเสมอและไม่เคยลืมคำสัญญาที่ปลานั้นให้ไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและความเชื่อใจสามารถนำพาเราสู่ความสำเร็จและความสุข บางครั้งการเชื่อใจและทำตามความเมตตาอาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่เราไม่คาดคิด หวังว่าจะสนุกเพลิดเพลินและได้ข้อคิดดีๆจากการรับชมนิทานเรื่องชาวประมงกับปลาใหญ่นะคะ